ใช่ไหม ไกลแล้วเหลืออยู่เท่าไหร่ศูนย์
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบแปดนะครับ
เก้าแปดครับย้ำอีกที
ศูนย์จุดเก้าแปด ห้าสิบแล้วโอ้โหหลุดคอมโบโอ้ชนเรื่อยๆเอื่อยๆได้นะเนี่ยชิวๆแล้ว
แปด
ไม่กดดันตัวเองที่แรกคิดว่าจะไม่อัพด้วยนะฮะถ้า คุณชิซุกุเขาไม่มาช่วยผมนะครับ ก็ไม่อัพนะครับยังไงก็ไม่อัพยังไงก็ต้องยืดนะครับ ยืดกว่านี้อีกเยอะเลยใช่ไหมพี่วัน
สวัสดีครับเทพสปุ
ชั่วโมง
สวัสดีครับ
น่าจะสักชั่วโมงหนึ่งอะถ้าไม่ยืด
ได้เลย
ใช่
เดี๋ยวมี
แมวชิซุกุวะ
มีคนเรียกคุณอ่ะนะ
ว่าไงครับ
หลีเกาหลีมีคนตะโกนด้วยเกาหลีอ่ะ มีคนทักหาละ
เดี๋ยวนะ
นี่ทำทำทำคลิปฉลองครบห้าห้าสิบหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่
วิ่งลิซ่านะเพราะสี่ห้าชนแบทมันทำไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย ไม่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 สี่ห้าผมชนครูสอน อ่าเขินแล้วแน่แน่เขิน โอ้ ผมชนครูสอนไปแล้วให้ผมเถอะเนี่ยไหนๆก็ไหนๆละอีกเจ็ดนาทีเองนี่ ยังไงก็พอดีนะครับ ชิ้นที่ศูนย์เดี๋ยวนะ ขึ้นทีนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งหก ต่อรอบนะครับชน เหนื่อยเลยครับเหนื่อยจริงๆฮะถึงห้าสิบนะ นกใครครับนก
โอ้ ย
นกคุณเอิญไงเนี่ยฮะขายไหมฮะ พี่วันเขาขอซื้อต่อไง เป็นซื้อยังไงนะฮะขอเงินเซ็นได้ไหมฮะ
อืม
<laughs> โอ้โหมันจะดี
นกนกเขียวเหรอ
<laughs> ผ่อนวันละ
นกเขียวแล้วครับ
ห้าห้าบาทนะฮะ
อืม
ใช่ไหมพี่วันราคาย่อมเยา
นกเขียวเหรอ
ใช่นกเขียว
เขียว
เดี๋ยวตามไปซื้อที่ห้องเลย
ใช่ตามไปซื้อโอ้โหเกิน
มาแต่งคันนี้มันมาแต่งคันนี้มันเท่จริงๆนะ
เกิน
บับเบิ้ลบี
เฮ้ยอีกคนหนึ่งอ้าว
เรียบร้อย
หลุด
ไปไปชนชนชน ชนเลย
หลุดค่อยๆหลุดทีละคน
กัดหลุดไหวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลุดเลยครับหลุดเลยครับ
อีกหกชนเลยหก
ครับ
ทีละคน
นาทีอีกหกนาที
บัก
หลุดทีละคนหลุด
บัก
ย้ายแนวย้ายแนว ย้ายแนว
ย้าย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 
ยาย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 
ไอออกแนวออกแนวออกแนวย้ายย้าย <laughs> ไปสามหกไปสามหกไปสามหกเลยไปสามหกเลย
นี้ แบบนี้ เอาสามหกเหรอ
กลับ ใช่
เอากลับทีมเก่าเฉยมา
ต้องมาอัพแนวประจำเนี่ยไป
ต้องกลับไปแนวประจำด้วย เดี๋ยวอีกนิดเดียวจะห้าสิบละ คงดีแล้ว
ก็อดโหมดค่อยๆหลุดครับหลุดทีละคน อย่างห้าสิบ
ก๊อตไม่ต้องมาแล้วขอบคุณมากครับ
มา
กัดหลุดไงเดี๋ยวจะมันจะบักอีกใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะไม่อัพเดี๋ยว <laughs> จะไม่อัพเนี่ยคุณกัด
กินกิน
อันนี้อีกกี่ตาครับเนี่ย
อีกน่าจะ
อีกกี่เที่ยว
สี่รอบ ห้ารอบ
สี่ห้ารอบครับ
ห้านาทีอ่ะ
อัดหน้าจอยังครับหรือว่าหรือว่าไปตัดจาก stream ลงคลิปเนี่ย
ผมอัดแล้วครับ ขอโทษได้ไหมล่ะฮะ ผมอัดไว้นานแล้วนะฮะนาทีประวัติศาสตร์
เฮ้ย แอบอัดด้วย
ใช่แอบอัดนะ
เฮ้ยเกิน
แอบอัดคลิปเหรอ
เข้ามาแล้ว
ไม่เห็นเปิดคลิปเลย
เฮ้ยไม่ต้อง เรามัน stream สดไง
กลับมาแล้วอะ
จะตีมสดตัดแล้วนะ
ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ดึงออกดึงออกจาก stream ดีกว่าไม่ต้องอัดหน้าจอ
ผิดหวังใช่ไหม
ผิดหวังก็ผิดหวัง
อีกศูนย์จุดห้าสิบไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ <laughs> กูอย่างเดียว โอ้เดี๋ยวนะ หัวหนึ่งล้อหนึ่งหัวหนึ่งลาย ลายสอง เชื่อหนูดิเฮลเกิน
ลายสองฟิล์มหนึ่ง
กลับ
โอ้สุดยอดนะ
เหลืออีกศูนย์ห้า
อ่ะ
รอซื้อ ถ้าถ้ายกเซ็ตรอซื้ออยู่นะ
เออ อีก ไม่ลืมเข้าที่
<chuckles>
กะอย่างเดียวใช่ไหม
ถ้าคุณโน้ตถ้าคุณโน้ตได้ยกเซตถ้าไม่มีลายนะ
เฮ้ยอย่าไปพูดถึงมันทำไมล่ะ
ได้ <laughs>
เฮ้ย นาย
เฮ้ย
นายจะไปพูดถึงมันไม่ได้ใช่ไหม
แบบน้องการที่เปิดได้อะไรโอ้
ไม่ถ้าได้รถเซตพี่อ้วนเอาไปเลยฮะ
อะ
นายต้องเอาล้อล้อล้อดิเนี่ย
ลายฮะรออะไรล่ะ
รอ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 
เออรัวๆลิ้นลิ้นน่ะ
เวลเวลมาตั้งนานจะเอาแค่ฟิล์มกับลายจริงเหรอครับเนี่ย
ใช่นะใช่ไหม
ที่ไลน์ก็ขาดทุน
เออ เฮ้ย
ก็เกลือ
เอาไว้เราเรียกว่าขาดทุนอันนั้นย่อยยับ
โน้ต โน้ตเปิดนี่เราต้องรอดูแล้ว
ไม่หรอก ว่า
อันนี้ก็อยาก
ผมว่าผมว่าผมว่าคุณโน้ตขายเป็นกล่องเชื่อดิคุณโน้ตไม่เปิดหรอก
เออ
เปิด
สายเนี้ย
เออ
อยู่แล้ว
ไม่เหลือ สายเนี้ยไม่เหลือ
เออ ผมยังไม่เหลือ
<chuckles>
เอาใครข้อเนี่ย
เฮ้ย ผมผมพูดดักไว้ก่อน
ไป
อืม
เดี๋ยวนะฟีนิกซ์มันมีเซตท็อปไหมคะนะฮะมีไงฮาโลวีนหรืออะไรสักอย่างฮาโลอะไรสักอย่าง
ถ้าขาย ขายก็หมดศรัทธา บอกแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ผิดหวังนะ
เออ ผิดหวังอะ
ความ
เฮ้ยการ์ตี้ว่ะเอาว่ะ
น็อต
อีกสองรอบสองรอบอัพเลย
การที่
ไป
สองล่ออัพเลยรีบ
อีกสามนาทีเร็วๆการ์ดรีบมาแล้ว <laughs> ก็รอเอง ไป
รีบมารีบมารีบ จะได้ทำอย่าง
มากัดหลุด
อัพแล้วอัพแล้วอัพแล้ว
อื่นแล้ว จะได้ทำอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวจะบอกมาแมทด้วย
นี่กรุงเทพไปกดตังค์เนี่ยครับเนี่ย
กดตังค์ทำไมครับ
ครับ
กดเงิน
ไม่ไม่เป็นไรฮะ เราฟรีไง
เออ ต้องคิดนะ รอบละแสนนะ
ใช่ใช่พอจะรู้ราคาไหมคะนะฮะพอจะรู้ราคาไหมนะครับประมาณสามร้อยสี่ร้อยมั้งที่เคยเห็นขายใช่ไหมคุณวิโรจน์
อะไร
เซตฟินิก
ไม่คุณ คุณ โน้ตบอกว่าผม
ฟินิก ฟินิก
ไม่
เอาเอ
สามร้อยห้าสิบถึงสี่
เคสหรือว่า
ผมซื้อ เอ็นเอ็กซ์ไปแล้วไง
ร้อยมั้ง
ไม่ฟินิกเขาคุณเอิญเขาถาม
ไม่ใช่คุณโน้ตไอ้บอกว่าผมรอ เอ็น เอ็กซ์ อยู่ผมเพิ่งเข้าไปรับ
อ๋อ
เอ็น เอ็กซ์ จากคุณมา
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
เอ้ย
ที่คุณส่งให้ผมไง
อ๋อคุณโอนมาแล้วเหรอ
โอนแล้ว
อ๋อโอเคอ๋ออ๋อจำได้ละโทษโทษโทษ
อะไรวะนะ
ลืมลืมลืม
อย่างหนักอย่างหนักผมเนี่ยนะคุณโน้ต
<laughs> คิดไม่ออกฮะลืม
อันนี้โทษโทษคุณคนเดียวเลยนะ
ปะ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 ชนโหใบหมดพอดี
ใจจดจ่ออยู่กับสี่สิบไง
เก้าสิบเก้าจุดแปดสาม
ใจจดจ่ออยู่กับห้าสิบไง
อ่า
อืม
ตาสุดท้ายครับนาทีประวัติศาสตร์
เอาจะห้าสิ ไม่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 มันจะอัพไหมตาสุดท้ายลองดูอัพอยู่มั้ง
อ่า
ร้อย
เอาหลอดเขียวนะหลอดเขียวหลอดเขียวอัพเลย
ร้อยเปอร์ไปร้อยเปอร์ไป
เอาล้อล้อร้อยเลยเอาเต็มเต็ม
<laughs>
ไม่ได้ไม่อัพจะไปวิ่งกล่องรอบนึงครับ
รอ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 
ร้อยเปอร์ครับร้อยเปอร์
เวลาไปคูณเหลือสองนาที อัพอยู่แล้ว
รอไม่ อัพอยู่แล้ว
ไม่ติดแม่งเอ้
อ่า นี่ตีเดี๋ยว
ย
นี่ตีเดี๋ยวชนให้หางเก้าครับ
เอาไปสอง
มันศูนย์จุดหนึ่งหกศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดถ้าแบบหลอดเขียวก็ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด จนเรื่อยๆก็ได้เรื่อยเปื่อยไป เฮ้ย เฮ้ย จนไม่ได้ คืนนี้น่าจะแวะมาแป๊บหนึ่งนะครับไปไหนครับ
เอ้ยหลอดเขียวแล้วเอาเลย
อัพ อัพ
เดี๋ยว
เออไอเวเดยอัพพอดีเลย
Happy birthday to you
โอเคนะฮะต่อไปก็ไปอะไรนะ
Birthday to you
ไปกล่องดิรออะไร
โน้ตเป็นไทยแล้ว
เออเป็นไทยแล้วฮะอ๋อวาร์ปเลยนะฮะ เรารวย
ไม่แต่หัวแต่หัวโล้นอ่ะมันยังไงไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมันเอาไว้ที่หลัง
เอ้ย stream ค้างเลยว่ะเดี๋ยวอะไรวะหน้าคุณโน้ต
ไม่ไม่ค้างไม่ค้างครับดูอยู่ครับว้ามาแล้ว
ไม่ค้างเนี่ย
ค้างไหม
สวัสดีคุณต้าด้วยนะครับ อัพห้าสิบแล้วนะฮะยินดีด้วยนะครับสถานีต่อไปรับงานเนี่ยประมาณนั้นฮะ
สถานีต่อไปต้องเวลรถก่อนเอาบูทโอเวอร์ได
เกินเอาอะไรสุดจัง
โอ้โหรวยจังเลยโยนโหยาทิ้งหมดเลยรวย รวยจัด
รวยจัดๆเลยนะครับใช่ไหม ไม่ได้ของเลยเลยนะฮะไม่ได้ฮะเดี๋ยวเราพาไปรับนะครับ <laughs> เอาเรื่อง
เอาโรมันไปรับครับเอาโรมันไปรับครับเอาโรมันนะ
เฮ้ยโรมันมัน
ไม่งั้นไม่งั้นคุณเปิดไม่ได้ล้อนะ
มันยังไง เฮ้ยเฮ้ยเราก็คุยกี่ป่ะพี่ อ่าเชื่อเชื่อคุณแล้วกันนะครับใช่ไหม เฮ้ยสุดจัดนะ โรมันเนี่ยแหละเอาโง่ๆนี่แหละนะไปเลยใช่ไหม
ไปเลย ยกล้อไปเลย
มันอยู่เมืองไหนกันเนี่ย
อ๋อนี่ไง อ๋อ เนี่ยโรมันมาแล้วมันไม่เป็นเลิกอะนะคุณเห็นว่าเวลาขึ้นแค่เนินเนี่ยมันขึ้นยังไม่ได้เลย
คุณอย่ามอง
<laughs> สภาพ
คุณต้องมองอุปสรรคเป็นชัยชนะ
เนี่ยคุณดู
อืม
นี่
คุณดูตรงเนี้ย
คุณเปิด
คุณดู
เปิดมาแรกคุณได้ล้อ
อ๋อขึ้นได้ขึ้นได้รอดรอดรอดถือว่า นี่ไงนี่ฮะ
คุณเปิดมาปุ๊บคุณได้ล้อเลยอันแรก
โอเคสาธุขอให้เป็นอย่างนั้น ใช่ไหม นี่ไง
อ่าไม่เชื่อคุณไม่เชื่อผม
โอเค
อุ้ยมีใบจิวเวลรี่ไปทำคลิปด้วยเนี่ย
เออนี่แหละต่อเลยปะนะฮะ ห้าม
อุ้ย
ไม่เอาสปอย ไป
Go
เอาป้ายนกโอ้โหเว้ยเลย <laughs> สปอย
ล้อมาแล้ว
รอต้องรอมา ไม่ต้อง
รอรอป้าย
ฟิล์มไอ้เคีย
รอยกเซตอยู่นะ
ล้อ
ป้าย
ลาย
เขียวกล่องที่อันที่สอง
ไอเวรเอ้ยดวงกูอย่างงี้เหรอดวงกูหมดไอเวรเอ้ย
โอ้โห
ป้ายป้ายนะฮะลายฟิล์ม
ลาย
เอาอะไรวะเนี่ย
ยับ
ยับนะฮะ
ยับ
เอ้า ทำไมมันเหมือนภารกิจสำเร็จอะ ยับเลย
ยับเลยดวงต้อง
อ๋อเคสเวลห้าสิบใช่ไหม ตัวนี้นะฮะอ๋อโอเคเข้าใจละ ถือว่าเกลือนะฮะ